คลิปนี้ก็เป็นรอกจากนานาที่กดติดตามเพจนะครับ ส่งมาให้ผมล้าง เปลี่ยนจารบีให้ใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Antares ดี ซี นะครับ ส่วนปีนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้เป็น เอ็ม จี แอล นะครับ สปูลนะครับ ดี ซี นะครับ ก็ให้มาล้างเคลียร์ระบบเป็นจารบีน้ำมัน iOS นะครับ ก็ดูสภาพก่อนมานะครับ เป็นตะกันขึ้นตามตีนรอกอะไรแบบนี้แน่นๆเลยนะครับ คราบน้ำนะครับ คราบตะกันนะครับ คราบตะไคร่นะครับ ด้านหน้านะครับ แน่นๆเลยนะ <laughs> แน่นๆเลยนะครับ อ่ะ และเดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนล้างเสร็จนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตอนถอดเสร็จก่อนนะครับ ว่าสภาพภายในเป็นยังไงนะครับ แต่วิธีการถอดอะไรนี่ผมจะไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการรับชมของนาๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะภายในเสร็จแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ ภายในนะครับ เจ้าของอยากดูหรือเปล่า นี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จประกอบ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูอีกทีครับอ่าครับ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อะไรก็จะวางละเกะละกะสักหน่อยนะครับ แต่เห็นละเกะละกะอย่างนี้ผมไม่ได้วางมั่วนะ <laughs> ผมมาร์คของผมไว้หมดนะครับ ไม่ได้วางมั่วนะ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ ล้างแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวจะประกอบให้นะครับ อ่า ฝาห้องเครื่อง อ่า ชิ้นส่วนพลาสติกภายในนะครับ แป้นกด จับก็เป็นรอยนิ้วมืออีกแล้วนะฮะ อันนี้ฝาด้านบนนะครับ โครเมียมจับก็เป็นรอยนิ้วมืออีกแล้วนะ ไม่อยากจับแล้วนะครับ โครเมียม อ่ะ นี่นะครับ เฟือง เสา ลูกปืนนะครับ ดี ซี นะครับ ชุด ดี ซี เนียนนะครับ มืดไปหรือเปล่า ผ้าเบรกนะครับ ผ้าเบรกนี่ก็จะใช้แค่ จารบีน้ำมันนะครับ แตะๆเอานะครับ อันนี้ใส่จารบีเยอะไม่ได้นะครับ ไหลนะครับ อ่ะ ก็ ดูมุมกว้างๆนะครับ อ่า นั่นก็จะใช้ จารบีเฟืองของ iOS นะครับ น้ำมันนะครับ แล้วก็จะมี เอช เอช บางจุดนะครับ นี่ อ่ะ เดี๋ยวดูเฟืองได้หน่อยครับ อันนี้เฟืองผมไม่ได้ขัดนะ เฟืองเขาสวยอยู่แล้วนะ อันนี้ไม่ได้ขัดเลยนะ แค่ล้างน้ำมันของผมไปนะ ก็ สวยเลย เพราะว่าเฟืองมันสวยอยู่แล้วนะครับ มันแค่ติด ตอน ภาพแรกเมื่อกี้ที่ดำๆมันก็ติดจระบีดำอะไร เฉยๆนะครับ พอล้างจระบีออกก็สวยเลยนะครับ เกี่ยวเสาก็ยังสวยนะครับ กล้องไม่โฟกัสอีก ส่วนวิธีประกอบ ละเอียดผมก็จะไม่ได้ทำไว้นะ เพราะว่า เพราะว่า ดี ซี ตัวนี้มันต้องใช้สมาธิหน่อยนะครับ จะถ่ายไปด้วยประกอบไปด้วยเดี๋ยวจะผิดพลาดนะครับ ขอ ไม่ได้ถ่ายละเอียดละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวตอน วางอะไหล่เสร็จหมดทุกอย่างแล้วตอนใส่จระบีก็เดี๋ยวจะ ทาจระบีให้ดูนะครับ ประกอบเป็นชิ้นๆจะไม่ได้ทำนะครับ ขอใช้สมาธิหน่อยนะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างมีความละเอียดสูงนะครับ รอกตัวนี้นะครับ ไม่ใช่รอกเหมือนรอกธรรมดาธรรมดานะครับ อ่า ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่าครับนะนะ รีวิวรอกตัวนี้ส่งงานนะครับ โอ้โห มันเป็นโครเมียมนะครับ เป็นรอยเยอะนะครับ ถึงกับต้องใส่ถุงยางกันเลยนะ เอ้ย ถุงมือยางกันเลยนะครับ เออผมเช็ดไปหลายรอบแล้ว ก็เลยหาถุงมือยางมาใส่เลยนะครับไม่งั้น เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่เงาแวบแบบนี้นะเห็นไหมเงาไหม นี่ นี่เงาแวบแบบนี้ไอ้ไอ้ฝาฝั่งนี้มันจะออก อมเหลืองๆหน่อยนะมันเป็นมาอยู่แล้วนะครับมันเป็นมาอยู่แล้วนะครับ เนี่ยมันจะออกอมเหลืองๆฝั่งฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะแต่ด้านบนนี่จะขาวเงาใสดีนะ อ่ะอันนี้อันนี้มันเป็นแบบนี้มาอยู่แล้วนะ อ่ะใส่ถุงมือยางกันแล้วนะครับจับจะได้ไม่เป็นรอยนะครับ นี่นี่ อ่ะ ตัวนี้ก็จะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ เอ่อใช้ ใช้จารบีของ iOS นะครับน้ำมัน iOS นะครับ แล้วก็ ในชุดชุดเกียร์นี่ก็เป็นจารบี Shimano นะครับ สภาพตอนมานะนะก็น่าจะเห็นตรงต้นคลิปแล้วเนาะ อ่าอันนี้เสร็จแล้วนะครับก็ดูนะครับ ดูตีนรอกนะครับ โอ้ยติดจระบงจระบีเต็มไปหมดเลยทีนี้เอ้า อ่ะพยายามเต็มที่แล้วนะครับเจ้าของรอกผมพยายามจับไม่ให้เป็นรอยนะ <laughs> อ่ะนี่นะครับ พยายามจับรอกน้ำมาให้เป็นรอยนะครับ ด้านล่างนะครับ นี่แหละ เบรกก็แน่นๆนะครับแน่นๆนะครับ เปิดเบรกก็ ตีแขนได้เลยอ่ะสปูนผมเอานิ้วโป้งกดไว้หน่อยนะ ตีแขนได้เลยนะครับไม่ไม่ติดนะครับ รีวิวไปเช็ดไปน่ารำคาญ <laughs> นี่นะฮะเสียงที่สี่ ความลื่นนะครับเดี๋ยวค่าสปูนหน่อยนะผมปรับอันนี้ไว้แน่นเกินไปนะ อ่ะ ความลื่นนะครับ ลูกปืนสปูนสองฝั่งล้างให้ใหม่นะครับแล้วก็ใส่จารบีของเอ้ยใส่น้ำมัน iOS ไปให้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ เท่านี้นะครับ เดี๋ยวต้องเช็ดรอกอีกแล้วครับ รอกเป็นร้อยนิ้วอีกแล้ว <laughs> อ่ะ ขอบคุณนะครับที่ส่งรอกมา ให้ผมดูแลนะครับ อ่ะ ขอบคุณมากครับ